การลดขนาดวงเงินของ คิว อี นะคะ แล้วก็ปัจจัยการเมืองในบ้านเราเป็นปัจจัยที่กดดันให้ดัชนีหุ้นไทยช่วงเช้าหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะคะ แนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดในช่วงบ่ายนี้สุ่มเสี่ยงเหลือเกินค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ต้องไปถามผู้รู้นะคะ อยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะ รองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณรณกฤตสารินวงศ์ค่ะ คุณรณกฤตสวัสดีค่ะ
วันครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณรณกฤตคะดูภาพของตลาดหุ้นตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังมีปัจจัยมากดดันมากมายเลยนะคะ ดูภาพที่ดัชนีระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดที่คุณรณกฤตเคยบอกไว้ว่าเป็นแนวรับสำคัญนี่มีความเสี่ยงที่จะหลุดไหมคะ
ครับ โอกาส โอกาสก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ เรามอง
ค่ะ
ไม่ว่าจะมองไปในมุมไหนก็ตามเนี่ย ในมุมของปัจจัยนะฮะ ปัจจัยต่างประเทศ
ค่ะ
ก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวที่ไม่ดีนะครับ ในมุมทางด้านเทคนิคเอง ก็ส่งสัญญาณของการอ่อนตัวลงเหมือนกันครับ คุณณวันครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้แล้วทั้งปัจจัย แล้วก็ทั้งในเรื่องของเทคนิคเองก็สอดคล้องกันนะฮะโอกาสที่ดัชนีจะหลุดต่ำกว่าแนวโลเดิม แนว support เดิมคือ หนึ่งสามแปดศูนย์ เนี่ย
ค่ะ
ผมว่ามีความเป็นไปได้เพราะนักลงทุนต้องระมัดระวังหน่อยครับ
ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าหลุดจริงๆนะคะ คุณรณกฤต
ครับ
จะเป็นยังไงคะ ภาพจะลงไปลึกไหมคะ
เอ่อหลุด หนึ่งสามแปดศูนย์ เนี่ย จิตวิทยาของคนที่เดิมยังไม่อยากขายหุ้นเนี่ยจะกลับมาขาย
อืม
นะฮะ มันก็จะมีแรงกดดันให้ไหลลงมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งแนวรับถัดไปเนี่ยที่เรามองไว้ก็คือประมาณ เอ่อ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ตัวประมาณนะครับซึ่ง
หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ
เป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้อยู่ครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราเคยลงไปต่ำสุดคือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ
โอ
นะฮะ
้ ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะครับ ช่วงประมาณเดือนแปดนะฮะตอนนั้น เอ่อ ตอนนี้เองดูจากเทรนด์แนวโน้มผมว่ามีความเป็นไปได้ที่ลงไปใกล้ๆแนว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ โดยประมาณนะครับ
ค่ะ คือตอนนี้ก็ยังมีคนที่รอวัดอยู่ว่าจะขายไม่ขายดี
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จะหลุดไม่หลุดดี
ฮะ
ถ้าหากว่าหลุดจริงๆนี่ก็เชื่อว่าหลายคนคงอยากจะถือเงินสดมากกว่า
ครับ คือเรามองปัจจัยไปข้างหน้า อันนี้ไม่ได้มองเฉพาะในเชิงตัวเลขของของที่นี่ก็อย่างเดียวแต่มองปัจจัยแล้วผมว่ามันก็ยืดเยื้อไปพอสมควรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของกลุ่มการเมืองเนี่ยมีการขยายตัว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าทำให้นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยไม่มั่นใจการลงทุนในประเทศ
ค่ะ
เราเห็นค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงสวนทางภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวกดดันอันหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ต่างชาติเองก็มีหลายสถาบันเริ่มทำการลดน้ำหนักหุ้นไทยอีกครั้งหนึ่ง
นั่นน่ะสิคะ
นะฮะ
ตอนนี้คือเริ่ม
ก็รู้แล้วแต่เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็แต่ก็จำใจที่ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับ
ค่ะ คือตอนนี้ต่างชาตินี่มีแรงเทขายสุทธิต่อเนื่องเลย
ครับ
ค่ะ สัญญาณนี้เขาน่าจะยังขายขายต่อไหมคะ เมื่อวานก็ขายหนักเลย
ฮะ ผมว่าก็มีโอกาสมีโอกาสที่นักลงทุนต่างประเทศยังคงทยอยลดความเสี่ยง นะฮะในการที่จะถือครองหุ้นนะฮะ แล้วก็ การที่หุ้นจะกลับมาเนี่ยผมว่านักลงทุนเองยังไม่ต้องกังวลเดี๋ยวยังไม่ต้องยังไม่ต้องหวังอย่างนี้ดีกว่ายังไม่ต้องหวังว่าเดี๋ยวจะ ไหนจะซื้อตอนนี้เดี๋ยวกลัวจะได้ของเอ่อเสียโอกาสจะได้ของถูกผมคิดว่า เราปรับมุมมองนิดนึงก็คือว่าการจะเข้า เก็บหุ้นณตอนนี้เนี่ยเรายอมให้อะไรที่มันชัดเจนขึ้นแล้วค่อยเข้าดีกว่า
ค่ะ
นะฮะไม่จำเป็นที่ต้องไปหวังจะได้จุดจุดต่ำสุดอย่าไปคิดขนาดนั้นครับเพราะว่าเราเห็นว่าหุ้นเนี่ยก็โลลงมาเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ คือตอนนี้การปรับมุมมองการลงทุนของหุ้นไทยที่มีสถาบันต่างชาติปรับนี่มันจะมีผลต่อนักลงทุนภายในประเทศของบ้านเราด้วยไหมคะ
ครับ มันก็คือมันคือสิ่งแรกก็คือว่าหุ้นที่ market cap ใหญ่ๆเนี่ย ถูกลดน้ำหนักใช่ไหมครับมันก็ทำให้ดัชนีเนี่ย ไม่สามารถที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้ตามเป้าหมายที่เราเคยให้กันไว้ในในอดีต พอดัชนีไม่สามารถจะขึ้นได้เนี่ยหุ้นหุ้นใหญ่ๆก็ ปรับตัวในทิศทางที่อ่อนตัวลงหุ้นก็จะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรหุ้นขนาดเล็กกัน ซึ่งหุ้นขนาดเล็กเนี่ยไม่มีผลกับดัชนี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นักลงทุนก็ต้องมาจับจังหวะในการเก็งกำไรหุ้นขนาดเล็กเอาครับ
ค่ะ เราจะหวังแรงซื้อ แอล ที เอฟ พอจะมาพยุงตลาดเหมือนทุกๆปี เราหวังได้ไหมคะ หรือว่าดูแล้วไม่น่ามีผล
พอได้ครับ พอได้ฮะคุณคุณธนวัฒน์ครับเพราะว่าเม็ดเงินของกองทุนเองผมว่าก็อยู่ในอยู่ในระดับที่ที่พอช่วยตลาดได้แต่ว่า
ค่ะ
ในภาวะที่ ตลาดหุ้นไม่ค่อยดีหรือโดยเฉพาะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี และอีกอย่างนึงก็คือว่า รัฐบาลเพิ่งประกาศในการที่จะลด อะไรฮะภาษี
ค่ะ
เข้ามาเป็นตัวช่วยเนี่ยมันก็ทำให้แรงจูงใจในการที่คนจะซื้อกองทุนเนี่ยน้อยลงไป
ค่ะ
เห็นไหมครับเพราะกองทุนเหล่านี้เป็นกองทุนที่จะใช้ลดภาษีในใน เงินได้นะตอนนี้รัฐบาลประกาศให้มีการปรับภาษีลงให้ประชาชนจ่ายภาษีน้อยลงมันก็เป็นตัวทำให้ คนตัดสินใจซื้อกองทุนเนี่ยก็ซื้อในปริมาณที่น้อยลงกว่าเดิม
ค่ะ
มันเม็ดเงินกองทุนอาจจะอาจจะน้อยลงนะครับ
คือ สอง ล้านล้านตอนนี้เราก็ไม่หวังแล้วนะคะ
ครับไม่หวังครับ
ค่ะ สอง ล้านล้านก็ไม่หวัง แล้วตอนนี้หลายบริษัทหลักทรัพย์มีการปรับ อี พี เอส growth ลง มีการปรับเป้าดัชนีลง ทางบริษัทหลักทรัพย์ คันทรี่ กรุ๊ป มีมุมมองยังไงบ้างคะ
ในรอบเก้าเดือนเนี่ย อี พี เอส เดี๋ยว มีอัตราการขยายตัวนะครับเทียบปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เองครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยดูแล้วก็คงจะขยายตัวไม่เยอะนะฮะ อี พี เอส ก็อยู่ประมาณสักขยายตัวน่าจะประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณทั้งปีนะซึ่ง ตรงนั้นเนี่ยมันทำให้ดัชนีเนี่ยมีมีเป้าหมายที่ พี สิบสี่ เท่าอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยประมาณ
อืม ก็คืออยู่ในไม่ห่างจากกรอบนี้สักเท่าไหร่
นะครับ ครับนะฮะตอนนี้หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดนะฮะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ก็อีกประมาณสักหกสิบจุดโดยประมาณครับ
คือตั้งหวังเป็นเพดานด้านบนเลยดีกว่า เพราะว่าจริงๆมันมีโอกาสที่จะ อี พี เอส ในช่วงโค้งสุดท้ายอาจจะไม่ถึงด้วย
คือคือก็ไม่แน่ครับเพราะว่าถ้าเกิดกองทุนเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้นใหญ่ๆเนี่ยต่อเนื่องสักสองสามวันเนี่ยดัชนีก็มีโอกาสเข้าไปใกล้ตรง
ค่ะ
พันสี่ กว่าๆก็ยังมียังมีโอกาสอยู่นะครับ
ค่ะ อย่างนั้นคุณรณกฤตแนะนำนักลงทุนปรับกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีคะช่วงนี้
ผมว่าตอนนี้ เอ่อ แนะนำเป็นการ trading
ค่ะ
หุ้นที่มีกระแสก็พอหุ้นใหญ่ๆคนที่มีเงินอยู่ไม่ต้องรีบเก็บหรอกครับนะถึงเรียนว่ารอตลาดให้มีแนวโน้มที่ดีแล้วเราซื้อตามผมว่ายังจะง่ายกว่าที่จะไปนั่งเก็บเพราะว่านั่งเก็บตอนนี้เนี่ยเอ่อต้องต้องบอกว่าบางทีเงินเราอาจจะทิ้งไว้ในตลาดหุ้นยังบอกกำหนดการไม่ได้ว่าจะไปถึงเมื่อไหร่เพราะว่าในปีหน้าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ
คิว อี แล้ว
ค่ะ
จะมีเรื่องของเพดานหนี้ในการแล้วว่าถ้ามองตามนี้ผมว่าตลาดหุ้นมันจะซึมแกว่งตัวไปประมาณสักสามเดือนสี่เดือนนะครับ
ค่ะ ก็คือให้ชะลอดูก่อน แล้วก็ trading เล่นเป็นรอบไป ใครมีหุ้นอยู่ เราจะขายดีไหมคะ ณ จุดนี้ถ้าเรามีกำไรอยู่
เอ่อถ้ามีกำไรอยู่เนี่ยถ้านั่งถ้านักลงทุนเป็นนักลงทุนที่ถือลงทุนระยะยาวไม่เป็นไร
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดนักลงทุนที่ไม่ได้คิดอย่างนั้นตั้งแต่แรกเนี่ยผมว่าก็อาจจะเก็บเม็ดเงินเข้ามาถือเงินสดไว้มากหน่อยครับ
ค่ะ
นะครับส่วนหุ้นเล็กๆคนที่อยากเล่นคันไม้คันมือก็ต้องเรียนภาษาชาวบ้านว่าแล้วหากินไปวันๆก็พอนะฮะ
อืม ค่ะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะเล่นสั้นในช่วงบ่ายนี้นะคะ คุณรณกิจ พอจะมีตัวไหนที่เล่นได้และมีจุด
ครับ เราจะเห็น
stop loss
เราจะเห็นว่าตอนนี้มันมีกระแสของหุ้นอสังหาขนาดเล็กขึ้นมาใช่ไหมครับคุณธนวัฒน์เพราะฉะนั้นเราจะเล่นหุ้นในกลุ่มแบบนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นรักษา property เป็นตัวนำขึ้นมา
อ่า
แล้วก็เริ่มทำให้เอ่อ property ตัวอื่นๆเนี่ยเริ่มวิ่งตามขึ้นมาอย่างวันนี้เป็นต้นจะเห็นชัดเจนว่า property ขนาดเล็กที่ราคาหนึ่งบาทหรือต่ำกว่าหนึ่งบาทเนี่ยกลับมาเก็งกำไรกันซึ่งตอนบ่าย ผมว่ากระแสนี้ยังเล่นได้อยู่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็มีตัวแนะนำไหมคะ
ครับ เช่นตัวตามนะครับเช่นตัว
ค่ะ
เค ซี Property หนึ่งตัว
ค่ะ
นะครับซึ่งที่เลือก เค ซี Property เพราะว่าเขาก็เคยมีกระแสของการที่จะถูก take over มา
ค่ะ
ในอดีต ซึ่งเป็นกระแสเดียวกับทางรัฐาที่ที่เก็งกำไรกันอยู่นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ เค ซี Property เนี่ย ราคาหุ้นต่ำกว่า book value ครับ
อืม
นะครับราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่แปดสิบสองสตางค์แต่ book value อยู่บาทห้าสิบ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่ง คือตัวเสนา Development นะ
ค่ะ
ตัวนี้ไม่ได้มีกระแสของ Take Over ครับแต่ว่าเสนา Development ถ้าเทียบหุ้นในในราคาประมาณหนึ่งบาทกว่าของ Property เนี่ยผมถือว่าเขามี Fundamental ดีที่สุดในหุ้นราคาหนึ่งบาทกว่า
แต่ราคาก็ไม่ค่อยไปด้วยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็
ค่ะ
ตัวเสนา Property เองเนี่ย ก็เป็นตัวที่มีราคาต่ำกว่า Book Value ด้วยครับ Book Value ก็สามบาทราคาหุ้นสองบาทสามสิบเองครับเพราะถ้าดูช่วงบ่ายผมว่าสองบริษัทนี้เป็นเป็นหุ้นที่น่าลงทุนเก็งกำไรครับ
ค่ะ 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 แต่อย่าลืมตั้งจุด stop loss ด้วยนะคะ ที่คุณรณกิจแนะนำ
ใช่ครับ
ค่ะ ตัดขาดทุนด้วยถ้าหากว่าราคาหุ้นไม่ไปจริงๆ เพราะภาพตลาดผันผวนอยู่นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณรณกิจมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณรณกิจสารินวงศ์นะคะ มองว่าภาพของการลงทุนในระยะกลางกับยาวตอนนี้ wait and see รอไปก่อนนะคะ ใครมีกำไรอยากจะขายล็อกออกมาก็ไม่เป็นไร ความเสี่ยงหุ้นลงยังมีอยู่อีก ใครที่จะเทรดนะคะ แนะนำกันไป สอง ตัว อย่าลืมตั้งจุด stop loss ค่ะ เพราะเซ็ตมีโอกาสที่จะลงอีกนะคะ เพราะฉะนั้นใครถ้าไม่เดือดเนื้อร้อนใจจริงๆ นั่งดูอยู่นอกกระดานดีกว่านะคะ ส่วนช่วงนี้เราจะไปพักกันก่อนสักครู่นะคะคุณผู้ชม ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปติดตามบรรยากาศงาน Metalex สองพันสิบสาม กันค่ะ